สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำหลักสูตรผู้นำเที่ยวชุมชน ซึ่งในหลักสูตรนี้จะมีผู้สอนในรายวิชาทั้งหมด 4 ท่าน ประกอบด้วยอาจารย์มนทิราเกียรติถาวรนันท์อาจารย์เสวตฉัตรนาคชาติ ดรสาลินีทิพเพ็ง และผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ธารินมานีมาน เราจะมาดูนะครับว่าวัตถุประสงค์ของรายวิชาประกอบด้วยอะไรกันบ้าง
ค่ะ วัตถุประสงค์ของรายวิชามีดังนี้ค่ะ 1. อธิบายวิธีวางแผนกิจกรรมการท่องเที่ยว 2. จัดทำกิจกรรมการท่องเที่ยวได้ 3. ปฏิบัติงานของผู้นำเที่ยวได้อย่างเหมาะสม 4. ดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ และ 5. ปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูเนื้อหารายละเอียดในแต่ละบทกันนะคะ ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างค่ะ บทที่ 1 การวางแผนกิจกรรมการท่องเที่ยว ประกอบด้วยหัวข้อ 1. รูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยว และ 2. การวางแผนการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวค่ะ
บทที่ 2 ทักษะการสื่อสารและพัฒนาบุคลิกภาพการนำเที่ยวค่ะ ซึ่งประกอบด้วย 3 หัวข้อย่อยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจิตวิทยาบริการ หลักการเป็นเจ้าบ้านที่ดี และหลักการสื่อความหมายค่ะ
ค่ะสำหรับในบทที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องของหลักการนำเที่ยวชุมชนนะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหัวข้อแรกก็คือในเรื่องของหลักการเป็นผู้นำเที่ยวนะคะเราจะมารู้กันว่าคุณสมบัติของผู้นำเที่ยวที่ดีนะคะควรจะเป็นยังไงบุคลิกภาพควรจะเป็นอย่างไร ความรู้ควรจะเป็นแบบไหน แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ของผู้นำเที่ยวเป็นอย่างไรนะคะรวมไปถึงบทบาทของการเป็นผู้นำเที่ยวด้วยว่า ในการที่จะนำเที่ยวชุมชนเนี่ยเราจะต้องสวมบทบาทอะไรบ้าง อาจจะเป็นครูเป็นหมอเป็นนักจิตวิทยานะคะแล้วก็ในเรื่องของหลักการแบ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะก็จะจำแนกตามลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ จำแนกตามจำนวนของนักท่องเที่ยวนะคะรวมไปถึงในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการเดินทางของนักท่องเที่ยวแล้วก็ลักษณะการเดินทางของนักท่องเที่ยวค่ะ ส่วนในหัวข้อที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงานของผู้นำเที่ยว เราก็จะเรียนรู้กันว่าในเรื่องของการเข้ามาของนักท่องเที่ยวเนี่ยผู้นำเที่ยวจะต้องทำหน้าที่ตั้งแต่ในส่วนของการรับนักท่องเที่ยวเข้ามา การนำนักท่องเที่ยวไปทำกิจกรรม แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการส่งนักท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนานะคะ รวมไปถึงในเรื่องของ หัวข้อที่4นะคะก็เรื่องของการให้ข้อมูลการทำกิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้ แล้วก็ข้อควรปฏิบัติต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในชุมชนค่ะ
สำหรับบทที่ 4 การทำกิจกรรมการท่องเที่ยว จะประกอบด้วยหัวข้อการดำเนินกระบวนการการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยว การดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยว และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น